สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ กดไลค์กดติดตามเลย วันนี้นะคะเราก็นำสูตรดีๆนะคะที่ กำจัดบวบแล้วก็ ปลอดสารพิษแล้วก็ร่วมด้วยมดทุกชนิดนะคะ เป็นสูตรมีใบขี้เหล็กนะคะ แล้วก็เหล้านะคะเหล้าขาวค่ะ แล้วก็ใบขี้เหล็กแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ แค่สามส่วนผสมนี้ง่ายๆนะคะ คุณก็มีน้ำยาที่ กำจัดบวบแล้วก็มดทุกชนิดได้ง่ายๆนะคะ ใครไม่เชื่อลองดูเลย ในเวลาสองนาทีนะคะ คุณก็เห็นว่าเราบอกว่า จริงไม่รู้เปล่าก็ลองดูเลยนะคะ ส่วนผสมต้องเตรียมมี น้ำยาล้างจาน ใบขี้เหล็กหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็เหล้าขาวนะคะ เตรียมสามส่วนผสมนี้มาเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็บอกวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลย ใบขี้เหล็กนะคะ เราก็เอาแต่ใบนะคะ แล้วก็เอาออกมา เอาแต่ใบนะคะ ใบขี้เหล็กนี้นะคะ ถ้าคุณใช้เข้าไปในเครื่องปั่นนะคะ มันจะทำให้เครื่องปั่นปั่นยาก ถ้าเราไม่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครใช้ในเครื่องปั่นนะคะ ก็ต้องเอากรรไกรมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันปั่นง่ายนะคะ ถ้าเครื่องไม่แรงนะคะ มันจะ มันจะ ปั่นไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณสามารถเอาครกตำนะคะตำไปเลยให้ง่ายที่สุด เหล้าขาวมีขายทั่วไปนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง เราใช้เครื่องนิดหน่อยนะคะ เหล้าขาวมีกลิ่นที่ร้อนแรงนะคะ แล้วก็มีสารยาเมากำจัดบวบไล่บวบไล่มดได้แน่นอนนะคะ ต่อไป กลุ่มของสารโพมูลที่อยู่ในใบขี้เหล็กนะคะ จะไปกำจัดบวบได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ากลุ่มของสารโพมูลนะคะ เพื่อไปเดินตัวปวบแล้วไปทำลายตัวระบบประสาทของบวบนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเมื่อเราฉีดพ่นไปที่ตัวปวบนะคะ ก็จะทำให้สองตัวนี้นะคะ ใบขี้เหล็ก เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ จะช่วยให้ปวบตาย ตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะ เราเอาไปปั่นใบขี้เหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมถ้วยใหญ่ๆมานะคะ แล้วก็ เราก็เอาไปผ้าบางๆนะคะ หรือเอาที่กองมากองเอาแต่น้ำนะคะ เอาแต่น้ำ เอาแต่น้ำค่ะ เอาแต่น้ำค่ะ อ่า น้ำที่ใช้ในปั่นในใบขี้เหล็กนะคะ เราใช้ประมาณลิตรครึ่งนะคะ ลิตรครึ่งค่ะ เราก็เอาผ้าบางๆมานะคะ แล้วก็ใช้ใบขี้เหล็กที่เราปั่นแล้วเข้าไปนะคะ แล้วก็บีบเอาแต่น้ำค่ะ เอาแต่น้ำเลยนะคะ เอาแต่น้ำเอาให้หมดเลย เพราะว่าสูตรนี้นะคะ รับรองว่าฉีดเข้าไปนะก็บวบแล้วก็มดตายทุกชนิดเลยค่ะ ขอให้ทำให้ถูกวิธีเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองเลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เราก็ใช้เหล้าขาวไปประมาณนิดหนึ่งนะคะ เหล้าขาวนะคะ ใช้เข้าไปประมาณ อ่า นิดหนึ่งประมาณหนึ่งแก้วเล็กๆนะคะ ก็พอแล้วค่ะ อ่า ใช้เหล้าขาวเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันต่อไป เราก็ใช้น้ำยาล้างจานเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปสามส่วนผสมนี้เราต้องคนให้สามส่วนผสมนี้เข้ากันดีเลย แล้วก็เราก็ใส่เข้าไปในขวดสเปรย์ฉีดนะคะ แล้วก็เอาไปฉีดบวบ แล้วก็เอาไปฉีดอ่า มดที่มันรบกวนคุณทุกวันนะคะ สูตรนี้นะคะได้ประโยชน์ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองสูตรนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุข แล้วก็ อยากดูคลิปใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้เข้าไปในขวดนะคะ เทเข้าไปเลย เทเข้าไปง่ายที่สุดเลย เทเข้าไปให้หมดนะคะ แล้วก็เราก็ลองไปดูว่าเราฉีดมดนะคะ ให้ทุกคนเห็นกับตาว่ามดตายหรือเปล่า บวบตายหรือเปล่า ที่บ้านเรามันไม่มีบวบหรอก แต่ว่าเราลองกับมดนะ มดตายหมดเลย แล้วก็เราถึงรู้ว่าสูตรนี้มันโอเคมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองเลย เพราะว่าสูตรนี้มันก็ไม่แพงนะคะ แค่ใบค้อใบขี้เหล็ก แล้วก็ไปเก็บใบขี้เหล็กมาแล้วก็ทำแค่นั้นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ let's go เลย
แล้วก็เอาส่วนผสมนี้นะคะ เอาไปฉีดตรงที่มีบวบแล้วก็มีมดทุกชนิดนะคะ มดมันจะตายหมดเลย แล้วก็รวมทั้งบวบนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เอาสูตรนี้มาใช้นะคะ เพื่อกำจัดพวกมดแล้วก็บวบได้ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND นะคะ สวัสดีค่ะ